สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง OneMaster วันนี้ช่องผมจะพาคุณไปส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนโดยเฉพาะหนุ่มๆอาเซียนนั้นต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เขาพูดถึงทิพย์แก้วกัลยากันอย่างมากมายในวงกว้างและแน่นอนครับเรื่องเผือกที่ไม่แพ้ช่องเราอย่างแน่นอนพร้อมกับเรื่องไร้สาระวันนี้ช่องผมจะพาคุณไปอิ่มเอมให้เต็มที่กันเลยทีเดียวแต่ก่อนรับชมถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดถูกใจและกด subscribe ช่อง OneMaster นะหวังว่าคลิปนี้จะมีคนกดไลค์ทะลุ หนึ่งพัน ไลค์กันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะแต่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับความคิดเห็นแรกเป็นของหนุ่มอินโดนีเซียคนนี้ได้มาพูดถึงทิพย์ว่าเธอสวยเกินไปเธอน่ารักเกินไปเธอไม่เหมาะเลยในการที่จะมาเล่นกีฬาอย่างวอลเลย์บอลเธอน่าจะไปประกวดเป็นนางสาวไทยหรือไม่ก็เป็นนางแบบภายในประเทศฉันว่าอนาคตเธออาจจะไปได้ไกลกว่านี้แต่นี่ก็เป็นเพียงความคิดของฉันเพราะยังไงฉันก็เป็น เอฟ ซี และติดตามเธอตลอดทั้งใน Facebook และ ไอ จี ฉันขอชื่นชมในความสามารถของเธอตำแหน่งของเธอนั้นคือบอลเร็วใช่หรือไม่และแน่นอนว่าฉันทำการบ้านมาอย่างดีในการศึกษาหาข้อมูลของเธอเพราะฉันเป็น เอฟ ซี ตัวยงของเธอและรักเธอมากๆทิปความคิดเห็นต่อมาเป็นหนุ่มมาเลเซียคนนี้ได้มาพูดว่าฉันรักในทักษะการเสิร์ฟลูกเสิร์ฟของเธอเธอเสิร์ฟได้อย่างแม่นยำมีน้อยครั้งมากที่เธอจะทำให้การเสิร์ฟนั้นพลาดไปและแน่นอนว่าเธอเป็นตัวเล่นหนึ่งในดีที่สุดของทีมประเทศไทยแล้วและความคิดเห็นแรกฉันขอชื่นชมในการทำการบ้านมาดีของคุณแต่คุณยังไม่ดีพอเพราะฉันรู้ว่าเธอไม่ได้เล่นบอลเร็วตอนนี้เธอเล่นเป็นตัวเสิร์ฟแทนแสดงว่าข้อมูลของฉันแน่นกว่าคุณและแน่นอนอินโดนีเซียคุณยังไม่ใช่ เอฟ ซี ที่แท้จริงของเธอฉันต่างหากที่เป็น เอฟ ซี และรู้เรื่องของเธอมากกว่าคุณดังนั้นคุณตอบฉันได้ไหมว่าครั้งล่าสุดนั้นทิพย์แก้วกัลยาเธอไปพูดถึงอะไรใน Facebook และ ไอ จี ของเธอเธอโพสต์ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่กี่โมงกี่วินาทีและตอนไหนบ้างคุณตอบฉันทีถ้าแค่นี้คุณตอบไม่ได้แสดงว่าคุณไม่คู่ควรและเหมาะสมในการที่จะได้จับมือและขอกอดเธออย่างเป็นทางการคุณพลาดแล้วฉันต่างหากที่เป็น เอฟ ซี ตัวจริงเออเปิดประเด็นมาก็เจอศึกชิงนางเลยเลยครับความคิดเห็นต่อมาเป็นหนุ่มมาเลเซียคนนี้ได้มาพูดว่าสักวันหนึ่งประเทศของฉันจะได้เป็นเจ้าแรกในการขอถ่ายรูปและจับมือขอลายเซ็นจากทิพย์แก้วกัลยาแล้วก็เหมือนพ่อหนุ่มอินโดนีเซียคนนี้เหมือนพี่แกจะไม่พอใจในคอมเมนต์ล่าสุดของหนุ่มมาเลเซียและก็ได้มาตอบกลับไปว่าหุบปากไปซะคุณโลกสันติบาตรับประทานทอนล่างและก็มีคนมาสงสัยและได้มาถามว่ามันเป็นยังไงและเจ้าของโพสต์ก็ได้มาตอบกลับไปว่ามันก็เหมือนกับโรคชักกระตุกชนิดหนึ่งเวลาเดินมันจะเหมือนกับตุ๊กตาเสียกบาลถ้ายังนึกภาพไม่ออกให้นึกถึงตุ๊กตาที่ติดหน้ารถที่มีสปริงติดอยู่ตรงส่วนหัว <laughs> ทุเรศความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์คนนี้ได้มาพูดถึงทิปว่าเธอนั้นคือไอดอลของฉันฉันนั้นรักการเล่นบอลของเธอมากๆลูกเซิร์ฟของเธอนั้นมีคุณภาพเธอคู่ควรและเหมาะสมมากในการที่จะติดทีมชาติไทยอดีตนั้นเธอเป็นเพียงตัวสำรองแต่ตอนนี้เธอขึ้นมาเป็นผู้เล่นสำคัญแล้วภายในทีมและฉันจะขอติดตามผลงานของเธอและเชียร์เธอนะทิปและฉันรักเธอมากๆความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์อีกคนหนึ่งได้มาพูดถึงทิปว่า ฉันรักในการเล่นบอลของเธอ เธอนั้นเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยจริงๆ อาจจะเป็นตัวบล็อกก็ได้นะ ภายในอนาคตหากโค้ชของประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงการตำแหน่งการเล่น ฉันคิดว่าเธอน่าจะเล่นเป็นตำแหน่งบอลเร็วมากกว่าจะเป็นตัวเสิร์ฟหลัง นั่นมันไม่เหมาะกับเธอเลยจริงๆ แต่เธอก็ทำได้ยอดเยี่ยมและทำได้ดีแล้ว เอาเป็นว่าฉันจะขอติดตามและเชียร์เธอตลอดไปนะทิพย์ฉันรักเธอมากๆและเธอสวยจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์คนนี้ได้มาพูดว่า ชื่อของเธอนั้นอ่านยากมากๆ ฉันพยายามพูดหลายรอบลิ้นฉันพันบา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 และฉันก็ไม่สามารถจะเรียกชื่อเธอได้ ฉันพูดได้แค่คำเดียวว่าทิพย์ชื่อจริงของเธอกับนามสกุลนั้นเป็นอันที่อ่านยากมากๆ ฉันไม่รู้ว่าคนไทยทำไมถึงตั้งชื่อลูกหลานของตัวเองให้ยากขนาดนี้ทำไมไม่ตั้งชื่อว่าจอห์นนี่หรือเจนนิเฟอร์ประมาณนั้นจะได้อ่านง่ายๆหน่อย ฉันละไม่เข้าใจคนไทย แต่เอาเป็นว่าฉันก็ชื่นชมในผลงานของเธอ และฉันก็รักประเทศไทยมากๆ แต่ฉันแค่สับสนในการตั้งชื่อเท่านั้น ฉันรักประเทศไทยสุดหัวใจ ผมว่ามันก็ยากพอๆกับคนไทยฝึกพูดภาษาอังกฤษใหม่ๆนั่นแหละครับ และต่อจากนั้นก็มีรูปโปรไฟล์น่าจะเป็นคุณป้าแล้วเพราะอายุน่าจะประมาณ ห้าสิบ กว่าๆคุณป้าได้มาพูดว่าทำไมพวกคุณถึงไม่ชอบสาวๆภายในประเทศของตัวเอง พวกคุณนั้นมีทรัพยากรคือผู้หญิงเต็มไปหมดภายในประเทศ แต่พวกคุณกลับไปชื่นชมสาวต่างประเทศมากกว่าในประเทศของตัวเอง ทั้งอินโดและมาเลเซียฉันไม่เข้าใจตอบฉันที จากนั้นก็มีหนุ่มเกรียนชาวไทยได้มาตอบกลับไปว่า เฮ้ยคุณน่าสวยนะเจ๊แต่คุณน่าสวยในที่มืด คุณรู้ไหมบ้านฉันเรียกว่าอะไร แสงกระสือ และต่อจากนั้นก็มีหนุ่มอีกคนหนึ่งไม่ระบุสัญชาติได้มาถามว่ามันเป็นยังไง จากนั้นเจ้าของโพสต์ล่าสุดก็ได้มาตอบว่าก็หัวฟูไงไอโบ ถามบาบา เรียนเชิญหมายเลขที่ ยี่สิบ และหมายเลข ยี่สิบห้า กรุณาทานยาก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับ ความคิดเห็นต่อมาเป็นหนุ่มสิงคโปร์คนนี้ได้มาคอมเมนต์ไปว่า ฉันไม่รู้ว่าประเทศไทยเขามีเกณฑ์ใดในการคัดนักกีฬาเข้ามาเป็นทีมชาติ แต่ฉันคิดว่าโค้ชนั้นตัดสินใจได้ถูกต้องแล้ว และสมาคมก็คิดถูกต้องแล้วที่นำแก้วกัลยามาเป็นคนเสิร์ฟบอลด้านหลัง แต่ในประวัติของเธอระบุไว้ว่าเธอสามารถเล่นบอลเร็วได้ยอดเยี่ยมทำไมโค้ชถึงไม่ส่งเธอมาเล่นบอลเร็วสักครั้งนะ ฉันละสงสัยจริงๆ เห็นแต่ว่ามีการสลับตัวแต่ยังไม่มีการเล่นบอลเร็วอย่างเป็นทางการเหมือนบุ๋มบิ๋มชัชชุออน และอัจฉราพรคงยศพิมพิชยากกรำและต่อจากนั้นก็มีหนึ่งคนได้มาตอบกลับแสดงใต้ความคิดเห็นล่าสุดนี้ว่า การที่โค้ชเขามาให้แก้วกัลยาไปเล่นบอลเร็วอย่างเต็มรูปแบบ อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีสามสาวที่เล่นบอลเร็วอยู่แล้ว และแน่นอนแก้วกัลยาเธอเหมาะมากในการที่จะเป็นตัวเสิร์ฟแทน คุณไม่เห็นหรือบางทีโค้ชก็เปลี่ยนให้บุ๋มบิ๋มหรือว่าชัชชุออนไปเป็นตัวเสิร์ฟแทน นั่นแหละมันเป็นการสลับตำแหน่งการเล่น บางทีบุ๋มบิ๋มก็เป็นคนเซตบอลแก้วกัลยาก็เล่นบอลเร็วหน้า แต่นั่นแหละเขาเรียกว่ากลยุทธ์ของประเทศไทยโค้ชก็มีความฉลาดหลักแหลมมาก และฉันรักโค้ชมากๆเลย ทิพย์แก้วกัลยาเธอคือดวงใจของฉัน และฉันจะขอติดตามและเชียร์เธอตลอดไปนะ ความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า ฉันเคยดูละครไทยและหนังโรงภาพยนตร์ของประเทศไทยด้วย หนังที่ฉันชอบที่สุดคือเรื่องผีมากพระโขนง ฉันคิดว่าแก้วกัลยาบางทีเธออาจจะเคยเล่นหนังเรื่องนี้ด้วย เพราะหน้าตาเธอนั้นเหมือนมากๆ หรือฉันคิดไปเองก็ไม่รู้นะฮะทิพย์ไปเล่นหนังเมื่อไหร่ แล้วทิพย์เป็นนางนาคเมื่อไหร่ ความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวเวียดนามคนนี้ได้มาคอมเมนต์ว่า ตอนแรกที่ฉันเห็นทิพย์แก้วกัลยาฉันคิดว่าเธอไม่ใช่คนไทยฉันคิดว่าเธอเป็นลูกครึ่งจีนหรือไม่ก็เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นฉันคิดผิดมาโดยตลอดพอฉันมาดูโปรไฟล์ของเธอปรากฏว่าเธอเป็นคนไทยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันตกใจมากๆและแน่นอนว่าเธอน่ารักที่สุดในทีมไทยแล้วไม่ใช่แค่บุ๋มบิ๋มชัชชุอรหรือว่าจะเป็นบีมพิชยาก๊กรัมย์ทั้งหมดนั้นฉันรักทุกๆคนที่อยู่ในทีมวอลเลย์บอลของประเทศไทยแต่ฉันคิดว่าคนที่น่ารักที่สุดนั่นคือเธอทิพย์และฉันรักเธอนะความคิดเห็นต่อมาได้มากล่าวไว้ว่าประเทศไทยเขาจะสามารถก้าวข้ามในทุกๆประเทศรวมไปถึงอนาคตที่จะสามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้ญี่ปุ่นนั้นมีความสามารถคือเรื่องการเล่นที่สุดยอดความเหนียวที่ไม่มีประเทศใดที่เทียบได้ในตอนนี้ประเทศของเขานั้นมีการฝึกซ้อมอย่างหนักนักกีฬาทุกคนแบกรับความหวังของประเทศไว้และพวกเขาทำได้หนึ่งในนั้นที่เป็นประเทศรองจากญี่ปุ่นคือประเทศไทยนั่นแหละเขาสุดยอดมากๆและคู่ควรมากที่จะได้ไปแข่งขันในโอลิมปิกโลกแต่ฉันจะรอเชียร์ทั้งสองประเทศนี้ทั้งญี่ปุ่นและประเทศไทยทิพย์เธอคือความหวังของประเทศทิพย์เธอคือความหวังของฉันทิพย์เธอคือความหวังของแม่ของฉันความหวังของแม่ก็มานะครับความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวไทยคนนี้ได้มาคอมเมนต์ติดตลกไว้ว่าเธอเป็นแฟนฉันแล้วรู้ตัวบ้างไหมแล้วเมื่อไหร่เนาะฉันจะได้เป็นแฟนของเธอทิพย์และต่อจากนั้นก็มีเกียนชาวไทยได้มาต่อเพลงไปว่าหลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันยังไม่จบนะครับคุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งคนใช้นามว่าพ่อดุ่มสุพรรณได้มาคอมเมนต์ไปว่าเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงร้านคาราโอเกะรอพวกคุณอยู่ความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวเวียดนามคนนี้ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่าฉันอยากจะให้ประเทศไทยนั้นกลับมาเล่นในบ้านเกิดของฉันอีกเพราะว่าทุกคนนั้นต้องการจะเห็นฟอร์มการเล่นของประเทศไทยในสาวๆ generation รุ่นใหม่และแน่นอนว่าพวกเธอนั้นมีสาวสวยครบทีมเต็มไปหมดเลยมองไปคนไหนก็มีแต่คนน่ารักแม้กระทั่งกัปตันทีมของเธอชื่อพรพันธ์ถูกต้องไหมนั่นแหละเธอไม่ธรรมดาเลยนะเธอคือสเปคของแขกและแน่นอนว่าฉันคือหนึ่งในนั้นที่รักเธอพรพันธ์และฉันก็รักแก้วกัลยาอีกคนหนึ่งผมบอกพวกคุณแล้วว่ารับชมช่องผมพวกคุณต้องทำใจเพราะสาระมันไม่ค่อยจะมีอะครับและความคิดเห็นสุดท้ายเป็นชาวเวียดนามได้มาคอมเมนต์ไปว่าคุณรู้หรือไม่ว่าสาวสองของประเทศไทยนั้นเธอสวยขนาดไหนถ้าเทียบกับกระเทยของประเทศอินเดียและแน่นอนว่าพวกคุณคือไอดอลของฉันเธอคือขวัญใจของฉันประเทศไทยฉันรักประเทศไทยและรักทีมวอลเลย์บอลของประเทศไทยมากๆแก้วกัลยาเธอคือไอดอลของฉันและฉันจะขอติดตามและเชียร์เธอตลอดไปจนกว่าจะจบการแข่งขัน VNL และไปต่อกันที่โอลิมปิกนะสู้ๆต่อไปนะประเทศไทยกระเทยสวยมากๆครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยและนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวอาเซียนของเราเป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนที่ผมนำมาเสนอให้คุณฟังเท่านั้นไม่อาจเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นทั้งหมดของคนในประเทศแต่ละประเทศได้รวมไปถึงประเทศไทยโดยที่มีเกียนเยอะเหลือเกินในช่องผมมันก็ไม่มีสาระเหมือนเกียนนั่นแหละครับคุณผู้ชมแต่เอาเป็นว่าถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดถูกใจและกด subscribe ช่อง OneMaster ของเราด้วยเด้อแล้วกลับมาพบกันในอีกแปดชั่วโมงนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want.